แม่เสือสาวในตาสวย
ปื๊ด หลานนกพงศกรนี่
อ่อนระทวย เมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงหน้ารองริมชิมได้ไหม แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังอะดังปัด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  แอว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล่างให้แท้งนี่เดาสู้เดาอย่างผู้ชายชุดนี้
เอานะคะ ทีละคนมิลินเอาไปแล้วคนหนึ่งตากังฟูหนึ่งสองสามแอลละเอา
เอาลูก
พิษพิษพิษ แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงหน้ารองริมชิมได้ไหม แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังอะดังปัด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 
ไปแล้วไปแล้ว น้องบัวและผู้ผ่านไปแม่สกลละครละเบอร์แล้ววะเนี่ย
เอา ยังไงเสียซื้อลูกหมอลำซิ่งเด้อบักหลานหน้าว่าเด้อ
เฮ้ย อย่าเสียซื้อสกลนครไหนถ้าเป็นคนสกล
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวยเมื่อเธอยิ้มเสน่ห์แรงหน้ารองริมชิมได้ไหม แอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัดแอวลั่นปันลั่นปันลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง อะดังปัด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 
เอา
แก้ว
พ่อ